มาดูหนังสือเรียนหน้า สิบเจ็ด กันนะคะ หน้า สิบเจ็ด ยังอยู่ที่บทที่ หนึ่ง จำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ ข้อ หนึ่งจุดสี่ อ่า ขึ้นหัวข้อการเปรียบเทียบจำนวนนะ การเปรียบเทียบจำนวนเป็นยังไงมาดูกันนะคะ อ่า มาดูซิ อ่า ลองมาดูสนามฟุตบอลสิคะ เขามีสนามฟุตบอลมาให้ อ่า มาดูซิสนามฟุตบอลเป็นยังไง สนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง แบ่งที่นั่งตามโซนดังนี้ อ่า มาดูซิ เขาขยายหน่อยนะคะ อ่า ดูซิ สนามฟุตบอล อ่า แบ่งที่นั่งตามโซนดังนี้ โซน A โซน A มีความจุ แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่ง อ่า โซน A คือโซนนี้นะคะ สีนี้นะ หนูดูสัญลักษณ์นะ สีนี้นะคะ คือตรงนี้นะ นี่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  ที่ครูวงเขียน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 นี่นะคะ นี่ที่นั่งตรงนี้นะคะ ไหนใครเตะฟุตบอลหรือเคยไปสนามฟุตบอลใหญ่ๆยกมือขึ้น เราจะรู้นะคะว่าแต่ละโซนที่นั่งเนี่ย ที่นั่งแต่ละโซนแต่ละโซนแต่ละโซนเนี่ย อ่า เราจะมีตั๋วเข้าไปชมที่นั่งใช่ไหมคะ และราคามันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า แล้วแต่ความใกล้ความไกลใช่ไหม อ่า และอันนี้ก็เหมือนกัน โซน A มีความจุ แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่ง อ่า โซน A คืออันนี้ อันนี้ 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 มีความจุเท่านี้ ต่อไปโซน B มีความจุ สามพันหกร้อย ที่นั่ง โซน B อันไหน สีแดงเข้มๆนี่ค่ะ ดูสัญลักษณ์นะ นี่สีแดงเข้มๆนะคะ นี่ตรงนี้นะ สีแดงเข้มๆตรงนี้นะคะ อ่า ต่อไปโซน C มีความจุ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง โซน C ตรงนี้ค่ะ โซน C นี่ ลูกศรชี้อยู่นะคะ แต่ละอันลูกศรบอกอยู่นะคะ โซน C ตรงนี้ ตรงนี้ รอบนอกเลย ตรงนี้ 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 อ่า เรามาดูกันสิ คุณครูคนสวยคนนี้ เขาถามว่ายังไงคะ บอกว่านักเรียนลองเปรียบเทียบจำนวนที่นั่งโซน A และ C โซน A และโซน C สิ โซน A มีเท่าไหร่คะ แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่งนะ และโซน C มี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง อันไหนมากกว่ากัน อันไหนน้อยกว่ากัน มาดูสิคะ อ่า ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ เอาแล้วนะ ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ อ่า ขยับขึ้นมาก่อน อ่า มาดูกันสิ ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ ขอขยายนิดนึงนะคะ อ่า เราจะได้รู้เนาะ อ่า โอเค เห็นไหมคะ โอเค เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่ายังไง เด็กหญิงแป๋วแหวว อ่า ครูตั้งชื่อเด็กหญิงคนนี้ว่าเด็กหญิงแป๋วแหวว อ่า คุณครูบอกว่าให้เปรียบเทียบโซน A กับโซน C A กับ C อ่า เด็กหญิงแป๋วแหววบอกว่า หนูเปรียบเทียบให้ดูค่ะ เปรียบเทียบได้คือโซน A แปด โซน A แปดพันห้าร้อยห้า ใช่ไหมคะ นี่เด็กหญิงแป๋วแหววบอกว่าเปรียบเทียบ แปดพันห้าร้อยห้า กับโซน C ค่ะ โซน C นี่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เด็กหญิงแป๋วแหววบอก มาดูกันเลยค่ะ แปดพันห้าร้อยห้า โซน A เป็นจำนวนกี่หลักคะ หน่วยสิบร้อยพันอ่าหลักพันก็มีสี่หลักใช่ไหมคะหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักใช่ไหมคะ แปดพันห้าร้อยห้า เป็นจำนวนสี่หลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักพัน ซ้ายสุดตรงนี้นะคะ หลักพันใช่ไหมคะ หลักซ้ายสุด เวลาเปรียบเทียบจำนวนเนี่ย เราจะดูหลักซ้ายสุดเสมอนะคะ นี่ซ้ายสุดตัวซ้ายสุดเลยนะคะ เราจะมาดูหลักซ้ายสุดเนี่ยนะคะ อ่า มาดูกันสิแปดตัวแรกหลักซ้ายสุดเลยแปดคือหลักพันมีค่าเท่ากับ แปดพัน โซน A เราจะเปรียบเทียบ อ่า นี้หลักพันนะ หลักพันมีจำนวนสี่หลักนะคะ ต่อไปมาดูโซน C โซน C หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า เป็นจำนวนห้าหลัก ห้าหลักดูยังไงนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวสุดท้ายห้าหลักใช่ไหมคะ หลักซ้ายสุดคือหลักหมื่น หลักหมื่น ตะกี้หลักซ้ายสุดคือหลักพัน อ่า ไม่เท่ากันนะคะ ลองดูดีๆนะ อ่า หลักซ้ายสุดเลขหนึ่งใช่ไหมคะ หลักหมื่นเขาบอกว่าหนึ่งในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับหนึ่งหมื่นนะแน่ หลักพัน หลักพันกับหลักหมื่น ดูซิอันไหนมากอันไหนน้อย นักเรียนรู้ไหมคะ อ่า พอจะทราบไหมเอ่ย มาดูกันสิ เราจะได้ยังไงคะ ก็จะได้ แปดพัน ใช่ไหมคะ แปด อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ แปดพัน หนึ่ง อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น อ่า เขียนสรุปอยู่ตรงนี้ค่ะ แปดพัน น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ แปดพัน น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ แปดพัน มีสี่หลักใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่น มีห้าหลัก สี่หลักก็ต้องน้อยกว่าห้าหลักเสมอ อันนี้ สัญลักษณ์อันนี้คือสัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ เวลาเปรียบเทียบจำนวนเราจะใช้สัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่า แล้วก็มีเปรียบเทียบจำนวนก็มีหลายๆเครื่องหมายแต่ว่าของเราเนี่ยป สาม เราเรียนมากกว่าน้อยกว่ากับอันนี้ก่อนนะคะ บทนี้นะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ จะได้ แปดพัน น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ นี่ แปดพัน หลักพัน น้อยกว่าหลักพันก็ต้องน้อยกว่าหลักหมื่นอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าเขาบอกว่า หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับ สิบพัน ดังนั้น แปดพัน น้อยกว่า สิบพัน แน่นอนอ่า ใช่ไหมคะ หนูดูหลักซ้ายเป็นหลักนะคะ ซ้ายสุด เราจะดูหลักซ้ายสุดนะคะ นี่โซน A หลักซ้ายสุดคือ แปด อยู่ในหลักพันก็คือ แปดพัน โซน C หลักที่อยู่ซ้ายสุดเลยก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมคะ อยู่ในหลักหมื่นค่ะ อ่า มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น ดังนั้น แปดพันห้าร้อยห้า เป็นยังไงคะ น้อยกว่านะคะ เนี่ยเครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสอง พันสองร้อยสี่สิบห้า ดังนั้นใช่ไหมคะ นี่จำนวนโซน A น้อยกว่าโซน C ใช่ไหมคะ โซน A ก็คือนี่โซน A แปดพันห้าร้อยห้า น้อยกว่าสัญลักษณ์น้อยกว่าคืออันนี้นะคะ แหลมแหลมนะแหลมแหลมอันไหนน้อยแหลมแหลมไปทางนั้นนะคะ อันไหนที่มันจำนวนเยอะกว่าเนี่ยเราอ้าปากไปทางนั้นสัญลักษณ์เอาอ้าปากเนี่ยอ้าปากตัวนี้นะคะ ไปทางนั้นนะที่เยอะๆนะอ่า หรือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า มากกว่า แปดพันห้าร้อยห้า นั่นเองนะคะ นั่นก็คือจำนวนที่นั่งโซน C มากกว่าโซน A นี่สัญลักษณ์มากกว่านะคะ นี่ มากกว่านะคะนี่สัญลักษณ์มากกว่า ตัวไหนมากกว่าเอาอ้าอ้าไปทางนั้นเห็นไหมอ้าอ้าตรงนี้นะนี่สัญลักษณ์มีอ้าใช่ไหมแหลมแหลมกับอ้าอ้าใช่ไหมคะเนี่ยแหลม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 นี่คือทางน้อยอันไหนน้อยเอาแหลมแหลมไปทางนั้น อันไหนมากๆเนี่ยเอาอ้าอ้ากว้างๆเนี่ยไปทางมากใช่ไหมคะอ่าอันนี้ใช่ไหมนี่อันแรกนี่นะคะ แปดพัน น้อยกว่าเราก็เลยเอาแหลมแหลมเนี่ยหันไปทางน้อยใช่ไหมคะแล้วเอากว้างๆเนี่ย อ้าอ้าเนี่ยปากอ้าอ้าเนี่ยนะหันไปทาง ตัวเลขที่มากกว่านะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม หมื่นสองเนี่ยหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้ามากกว่า ตัวสัญลักษณ์มันก็เลยอ้าอ้าเนี่ยหันไปทางมากแล้วแหลมแหลมจุดๆแหลมแหลมเล็กๆแหลมแหลมเนี่ยนะหันไปทางตัวเลขที่น้อยกว่านะคะอ่า นี้สัญลักษณ์มากกว่านะคะอ้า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 ไปทางที่มากกว่าเรียกว่ามากกว่านี่สัญลักษณ์น้อยกว่าแหลมแหลมอยู่น้อยๆนี่นะคะนี่น้อยกว่านะคะหันไปทางนี้นะคะอย่าลืมนะอันนี้มากกว่าอันนี้น้อยกว่านะคะอ่า แล้วทำไงอีกคะคุณครูก็เลยบอกว่านักเรียนลองเปรียบเทียบจำนวนที่นั่ง B กับ C สิ B กับ C B กับ C สิคะนั่นหนูลองคิดดูซิว่า B กับ C เนี่ยอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่า ลองคิดดูสิคะไม่ยากเลยนะนี่ดูซิ ดูสิคะตัวเลขทางซ้ายมืออยู่หลักไหนอยู่หลักไหนโอ้โหมองปุ๊บรู้เลยใช่ไหมคะนับเอาก็ได้นะอ่า ลองดูนะคะคุณครูบอกให้เป็นการบ้านไปนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะการเปรียบเทียบจำนวนมีเครื่องหมายมากกว่ากับน้อยกว่าเข้ามานะคะ